หรือว okay. ่าพวกหนูย้ายวันนี้เลยกับตอนคือกับเขาแล้ไมโอเคใช่แล้วเดี๋ยวตอนแอ์บอลแล้วกับตันเชนด้จะสียกั่ทั้งหมดไม่พอกอันที้เขมาอ่นปาีเลยเด็นะครับนดีกแล้ว

เซ็ตปกติก่อนเนี้ยเซ็ตปกติก่อนจะไหนแต่ก่อนไปปิดที่หัวสนนี้ก็ปกตินะตามปกติ p u รีช็อปไปก่อนแล้วพอ EPU ไม่ออกนะไม่ออกเดี๋ยทริป็้อับ Vector Mike Sierra, 904, taxi enter runway Alpha, line of runway 15 with 1506 knots. ก็เห็เ็นองพลักเห็นมันจะิีเกี้ยวขวาค่ะค่ะเซต

on top of it.